มาแล้วครับผมลูกค้าจ๋าสวิฟโคตรสวยเลยรถบ้านไม่น้อยอีกแล้ว ถ้าแมนหาแต่รถไม่หน่อยมาขายให้ทุกเบอร์ดีครับผมสวิฟเก๋งเล็กน่าใช้เกียร์ออโต้น่ารักตะมุตะมินะครับผมคันนี้สวัสดีครับเสี่ยยะบ้านท่าครับผมนำเสนอรถบ้านรถสวยไมล์น้อยรถเดิมๆให้อีกแล้ว สภาพเดิมๆสวยกริบเลยคันนี้นะครับผมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้เลยคันนี้โอ้โห ตะแมนง่ามแม็กติดรถนะครับผมแม็กซูซูกิถ้าอยากได้ลมควันดำก็ทำให้ ถ้าอยากได้แม็กซิ่งก็เดี๋ยวจัดให้ครับผม ฟิล์มติดให้ใหม่เรียบร้อยครับผม ภายนงภายในครับผมเป็น กระจกไฟฟ้านะครับ ปุ่ม push start พวงมาลัยอ่าอะไรเนี่ยเขาเรียก paddle shift เอ้ยไม่ใช่พวงมาลัยกุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction แล้วก็ paddle shift ปรับเกียร์ได้เจ็ด speed ตรงนี้นะครับ คันนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ ตัวท็อปสุด เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับผม เกียร์ออโต้แอร์ออโต้บลูทงบลูทูธไม่ได้นะคันนี้เป็นวิทยุธรรมดานะครับ ลืมบอก New Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ออโต้ปี สองพันสิบห้า อ่าน็อตประตงประตูสังเกตเลยนะครับ ไม่มีรอยไขรอยแกะสติกเกอร์อยู่ครบชัดเจน อ่ะ มาดู ตะโคงตะเข็บเดิมหมดนะครับ สวยกิ๊บเลยคันนี้ครับพี่น้องจ๋ารถบ้านซูซูกิน่ารักใช้น่าใช้สีขาวมุกตะมุตะมิ นี่เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะกำมะหยี่นี่ตะคงตะเข็บงามแห้งเดิมหมดนะครับพี่น้องจ๋า เปิดให้ดูเลย หนึ่งจุดสอง อี เอ้ย หนึ่งจุดสอง อาร์ เอ็กซ์ Sport Tech พื้นเดิมดากเดิมนะครับผม อันนี้สามารถวางเก็บของได้ มันจะวางต่อกันอย่างนี้นะ นี่ อ่า พับได้ เปิดได้ เดิมเดิมดากเดิมพื้นเดิมบล็อกแม่แรงคู่มือยังอะไรมีครบนะครับผม รถรับประกันเลยนุชตัวโดมโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมบอดี้เดิมนะครับ สวยกริบ ดึงให้ดูทุกตะเข็บทุกประตู นี่ อาร์คเดิมๆยางอาร์คนี่ชัดเจน นี่ยังไม่จางไม่หายเลย ภาษาอะไรนี่ ญี่ปุ่นเอาไม่ใช่ตัวเลข นึกว่าภาษาญี่ปุ่น เพราะว่ามันเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ Suzuki Swift เก๋งเล็กน่าใช้แผ่นเพกอยู่ครบชัดเจนน็อตประตงประตูเดิมหมดนะครับผมไม่มีรอยไขรอยแกะนะ อ่ะ แน่นๆเดิมๆแบบนี้น็อต เม็ดองเม็ดอาร์ตสวยกริบเม็ดโรบอทสวยกริบครับผมรับประกันเลย เนื้อตัวเดิมสวยๆน่าใช้ครับผมเก๋งเล็กอีโคคาร์ สำหรับเหมาะสำหรับวัยรุ่นคนค้าขาย อ่ะเอาไปค้าไปขายคนที่มีรายได้น้อย แปดพัน เก้าพัน ก็ออกรถได้ คันนี้ให้ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะ ดูห้องเครื่องครับ แง่ยากเลยเว้ย บ่ค่อยได้แง่จังสิละ ไหนล่ะ วิ
เจอยัง
ยังเลย เดี๋ยว
เธอทายไหมบอก
ไม่ เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆนะคุณลูกค้าจ๋าโอ้ย ทำไมทำไมเปิดง่ายเอ้า เดิมๆนะครับผมเครื่องเดิมๆ ขาจั๊วสติกเกอร์ ข้างหน้าเดิมหมดนะครับน็อตเดิมหมดนะครับสวยกริบเลยอ่ารถคันนี้นะครับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง อาร์ เอ็กซ์ ตัวท็อปสุดนะครับปี สองพันสิบห้า เปิดราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะครับเกษตรกรไม่มีเครดิตไม่มีเงินดาวน์ก็เดี๋ยวจัดให้ครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจจะซื้อจะจองนะครับโปรโมชั่นของเรานะครับก็จัดให้ฟรีค่าโอนให้ฟรีก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวให้ฟรีทุกรายการแล้วก็จัดรถคันนี้ก็ บริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศไทยภาษีพรบจับให้ฟรีหมดนะครับแล้วก็ออกรถก็เดี๋ยวลุ้นรับจับแจกมอเตอร์ไซค์ให้อีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจจะซื้อจะจองเบอร์โทรศัพท์ลิงก์ไลน์ของเสี่ยยะปักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับผมก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี คนไหนอยากให้เอารถรุ่นไหนยี่ห้อไหนมามารีวิวให้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้นะครับผมช่องทางการติดต่อของเสี่ยยะนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สาม สอง เก้า ห้า สาม สี่ ทาง Facebook เสี่ยยะบ้านท่า TikTok เสี่ยยะบ้านท่า YouTube เสี่ยยะบ้านท่าทักเข้ามาได้เลยนะครับผม Suzuki Swift เก๋งเล็กน่ารักน่าใช้ตัวท็อปสุดฟรีดาวน์ออกรถทุกเครดิตศูนย์บาท